ใส่หลายบ่ได้พี่น้องยี่กอปากสอยพะค่ะ แม่พี่น้อง สิพาตำมัน ตำซั่ว ขนมจีนกุ้งสดพี่น้อง น้ำตาลพอเป็นรสกัน ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง อืม เนี่ย น้ำมะขามเปียกพี่น้อง อืมพี่น้องจะเสียบไปบ่ มาพี่น้องว้ายแต่เสียบข่อยเนาะ ปุ่น มึงพี่น้อง โอ้ยกระปุ่น พี่น้อง โอ้ยพี่น้องมาแต่เสียบข่อยเนาะ กุ้งพี่น้อง กุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ อืมแต่แซ่บบ่พี่น้อง มาดูคุณนะ มามามา มาพี่น้องบัดนี้เทบึ้มเลยพี่น้อง เทบึ้มเลยจ้า บูคุณนะ คุณนะคุณนะอืม สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พากินส้มตำกุ้งสดพี่น้อง ตำซั่ว เบิ่งผักก็มีผักขาเนี่ยพี่น้องเบิ่งผักขาแล้วก็ผักกาดอัน อีหยังงามงาม มา ดอก ดอกผักหอมไอ้นั่น ก็ผักกาดไอ้ดอก มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมา ตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ดูกุ้งไม่ได้ตัวใหญ่ ดู นะ มาบอกละ อืม มาพี่น้องมา ลองดู ซั่วขนมจีนพี่น้อง มา อืม บ่แซ่บคัก โอ้ย จับ อยู่ค่อยอยู่ข้าง มาพี่น้องมา อืม อืม ใส่หลายบ่ได้พี่น้องนี่กอปากสอยผักขา อืม ผักหลายแนวพี่น้อง อืม ว้าแซ่บคักพี่น้อง กุ้งกับตัวใหญ่มาจังอ้อ อืม พี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง โอ้ย หมมมือดอกพี่น้องเลย แซ่บคัก ปะโถตำหุ่งแซ่บแล้ว ตำกินเองพี่น้องเอ้ย ถั่วปูน้อยพี่น้อง อืม อืม โธ่ยังมาเสียบแต่นี่ ง่าย อืม มันกินให้มันอาบเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม อืมตัวบางไง อืม ผักอิหยังก็งามปลูกว่ะ อืม อืม แซ่บ มันดูพี่น้อง ตัวกุ้ง อืม เจ็บผักเจ็บเนี่ย อืม จดน้ำไม่บากกันเจ็บ อืม โอ้ย หลายคักพี่น้องกุ้งกิโลหนึ่งอะโลด จ้าพี่น้อง เป็นเท่า คลิปนี้เท่านี้เด้อพี่น้องนะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าผู้ใดมักคลิปนี้กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า